สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะมื้อนี้เดินทางมาหาน้องสกายค่ะท่านผู้ชมก็ฝันก็ได้ยินว่าน้องสกายนี่ฝันค่ะฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าจักเป็นผีหรือคนดอกก็คาดว่าจะเป็นผีล่ะเนาะน้องสกายเนาะเคยเห็นจักเทื่อบ่ผู้ชายผู้เฒ่าผู้นั้น
ครับ บ่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมน้องสกายว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมก็คือสิเป็นผีล่ะค่ะผีผู้เฒ่าค่ะเอิ้นเข้าไปหลบลมพายุลมฝนลมแรงค่ะ ใต้ห่มบักขาม บาดนี้ก็ชวนน้องสกายเข้าไปในเรือนค่ะท่านผู้ชมน้องสกายไปเห็นป้ายบ้านเลขที่โตสีแดงจึ่งคืงเลยค่ะท่านผู้ชมสามโตเน้นๆเลยค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดกะมาให้น้องสกายเว้าให้เราฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมน้องสกายก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วค่ะท่านผู้ชมสวัสดีครับน้องสกายสวัสดีครับค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับน้องสกายค่ะท่านผู้ชมยินว่าน้องสกายฝันแล้วบักลาฝันจั่งใด
สวัสดีครับ ที่แรกผมฝันว่าในความฝันผมนั่นเด้อครับ ตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนในความฝัน มันเลิกเรียนผมก็ย่างออกมาหน้าโรงเรียน พอทีนี้ก็มีข่าวในโทรทัศน์อยู่ในร้านค้าว่ามันจะมีพายุฝนลมแรง น้ำอาจจะท่วมเพียงคอเราได้
อุ้ยเพียงคอเลยบ่
แม่นครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าซื้อน้ำแข็งมาเฮ็ดหยังบ่รู้ครับ
ครับ
ทาตัวครับ
น้ำแข็งแนวใดน้องสกาย
น้ำแข็งแบบเป็นก้อนก้อน ก้อนก้อนใหญ่ใหญ่นั่นล่ะครับ
อื ม
เพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นก็เอาให้ผมสองก้อนให้ผมมาทาตัวครับ
ทาโตเอาถูนำโตนี่บ่
ครับ พอทีนี้ผมก็บ่ได้คิดหยัง ผมก็เลยย่างไปอีก เขาเจ้าก็ว่าฝนสิตกแรงเดะนี่ ผมก็เลยย่างไป ก็บ่ทันฮอดเรือนดอกครับ พ่อผมก็บ่ทันมารับ ผมก็เลยตัดสินใจย่างเรือ เมือเรือนครับ เรือนผมก็อยู่ไกลโรงเรียนอยู่ครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจย่างเมือเลยครับ เพราะว่าคนในโรงเรียนก็บ่มีไผหลายดอกครับ ผมก็เลยย่างเมือ บัดทีนี้ผมมาพ้อพ่อใหญ่อันหนึ่งครับ เอิ้นผมไปในเรือนเพิ่นครับ ทีแรกเพิ่นเอิ้นผมไปนั่งอยู่ อยู่ใต้ร่มขามครับ
อืม
เพิ่นก็คุยกันนำผมว่า เอ้า มาแต่ไสนี่ บ่ย้านฝนลมแรงบ่ ผมก็เลยว่า บ่ ว่าอยู่เป็นหยังผู้เฒ่าคือ คือเอิ้นผมว่าฟ้าวเมือได ในความฝันผม
อืมพ่อใหญ่ที่เอิ้นเข้าไปในต้นขามนั่นบ่
ครับ พอทีนี้ลมมันก็เริ่มมาก่อนครับ
ครับ
ฝนมันก็เริ่มรินริน พอทีนี้ผม ผมก็เลย เพิ่นก็เลยถามผมก่อนทีแรก เพิ่นถามว่า ฝนมันสิตกแรงบ่ ผมก็บ่ค่อยรู้ เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า อยู่ร้านค้าบ่มีโทรทัศน์บ่ ผมบอกว่ามีอยู่ อ๋อ ผมจำได้อยู่ เพิ่น เพิ่นก็เลยถามผมครับ
ถามว่าจั่งใด
ถามว่าฝนมันสิแรงอยู่บ่ น้ำมันสิท่วมอยู่บ่ ผมบอกว่าเห็นในโทรทัศน์อยู่ร้านค้าอยู่ บอกว่าลมแรงฝนตกน้ำเกือบท่วมเพียงคอ
เพียงคอเลย
ครับ
โอ้น้องสกายเว้าให้พ่อใหญ่นั่นฟัง
ครับ
อืมครับ
เพิ่นฝนมันก็มาแล้ว ลมมันก็มาแรงเรื่อยเรื่อยครับ พอทีนี้เพิ่นก็เลยเอิ้นผล ผมเข้าไปในเรือนเพิ่นครับ
ครับ
ผมก็สังเกตได้ว่าบ้านเลขที่เพิ่นครับ บ้านเลขที่เพิ่นก็เจ็ดสี่หนึ่งครับ
โอ้น้องสกายแนมเบิ่งบ้านเลขที่บ่
ครับ
บ้านเลขที่นั่นอยู่หม้องใดน้องสกายคือเห็น
หน้าบ้านเลยครับ เป็นป้ายสีเขียว
ป้ายสีเขียว
ครับ แต่ตัวบ้านเลขที่นั่นเป็นสีแดงครับ
ป้ายสีเขียวแต่ว่าตัวเลขนั่นเป็นสีหยังน้องสกาย
สีแดงครับ
โอ้ย
ผมก็ฝันแค่นี้แหละครับ
สีแดงจึ่งครึ่งเลย
ครับ ผมก็ฝันแค่นี้เลยล่ะครับ
ครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องสกายค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่แอดบ่ได้มาติดตามน้องสกายกะงวดผ่านมาเนาะท่านผู้ชมเนาะสองงวดล่ะที่บ่ได้มาติดตาม
ฝัน ฝันเมื่อคืนจ๋าจ๋าเลยครับ
มื้อคืน
ครับ
สดๆร้อนๆเลยบ่น้องสกาย
ครับ
ผู้เฒ่านั่นก็พาน้องสกายเข้าไปในเรือนไปไปเฮ็ดจั่งใดหรือเข้าไปเห็นบ้านเลขที่แล้วก็ตื่นเลย
บ่ครับ ผมในความฝันนั่นผมย่างเข้าไปหน้าบ้านเพิ่น ผมนั่นก็เห็นบ้านเลขที่เพิ่นเลยครับ
ย่างเข้าไปหน้าบ้านแล้วก็เห็นบ้านเลขที่เลย
ครับ พอทีนี้ผมก็ตื่นขึ้นเลย ผมก็ฝันแค่นี้เลยล่ะครับ
อืม เห็นบ้านเลขที่ก็เลยตื่นขึ้นเลย
ครับ
โอ้ยน้องสกายก็จำได้อีก
ครับ
เจ็ดสี่หนึ่งบ่บักหล่า
ครับ เจ็ดสี่หนึ่งจ๋าจ๋าเลยครับ
สามตัวแดงจึ่งคืงบ่น้องสกาย
ครับ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมกะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องสกายค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ห่างหายกับน้องสกายไปกะงวดก่อนแล้วก็งวดวังหันเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ได้ยินพ่อเพิ่นเว้าให้ฟังว่าความฝันน้องสกายก็คือน้องสกายเว้าให้ฟังที่แรกล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นพ่อกับแม่แบกกล่องสมบัติของมีค่าบ่น้องสกาย
ครับ
ย่างเข้าไปในเรือนในคืนวันที่สิบห้าก่อนที่เลขสิออกพ่อก็พ่อน้องสกายก็เว้าให้แอดฟังอยู่ดอกค่ะ มันก็มาออกบ้านเลขที่ของน้องสกายอีหลีค่ะท่านผู้ชมก็อู้ยเสียดายอย่างแฮงก็ติดตามน้องสกายมาเรื่อยๆก็รอความฝันของน้องสกาย จนกระทั่งมื้อนี้เนาะน้องสกายเนาะ
ครับ
จื่อความฝันได้แบบอย่างแม่นยำเลย
ครับ
บ้านเลขที่นั่น
เจ็ด
เจ็ดสี่หนึ่งโอ้ยค่ะท่านผู้ชม
สี่หนึ่ง
ก็เจ็ดสี่หนึ่งสามตัวแดงจึ่งคืงเนาะน้องสกายเนาะเป็นป้ายสีเขียวแต่ว่าตัวหนังสือนั่นสีแดงจึ่งคืงเลย
ครับ
อุ้ยค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องสกายค่ะที่นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้พิจารณาเอากับตัวเลขค่ะเพราะว่าน้องสกายนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมกามาในงวดนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมสิโชคสิหมานกับน้องสกายเนาะน้องสกายเนาะ
ครับ
เว้าให้พ่อฟังบ่ล่ะบักหล่า
เว้าครับ
อืมครับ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 ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจั่งใดก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจน้องสกายหลายๆเด้อบักหลาเด้อขอบใจหลายๆเด้อครับ
ครับ ขอบคุณครับ
หวัดดีครับค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องสกายเนาะค่ะเนาะเจ็ดสี่หนึ่งค่ะเจ็ดสี่หนึ่งหางเดียวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชมส่วนสองเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้านี่เป็นตัวเลขของพ่อน้องสกายที่เพิ่นแปลให้เนาะค่ะเนาะว่าน้ำแข็งสองก้อนนี่ก็คือสองผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก้าเด็กน้อยนี่ก็เป็นหนึ่งค่ะก็เลยตีให้เป็นสองเก้าหนึ่งศูนย์เก้านี่เพิ่นว่าผีนี่ก็เป็นศูนย์ค่ะผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเพิ่นก็เลยแปลเพิ่มเติมเข้ามาให้ว่าศูนย์เก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขของน้องสกายที่เน้นๆเลยนั่นสีแดงจึ่งคืงนั่นก็คือเจ็ดสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมักเนาะค่ะเนาะคันตัวเลขที่พ่อน้องสกายแปลให้คันท่านผู้ชมบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะตัดออกค่ะแต่ว่าเอากันไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะแต่ตัวเลขของน้องสกายนั่นสีแดงจึ่งคืงค่ะเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมเป็นเรื่องราวความฝันของน้องสกายค่ะซึ่งน้องสกายนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมซึ่งงวดผ่านมาแอดก็เสียดายอย่างแฮงค่ะที่บ่ได้มาตามตัวเลขของน้องสกายเนาะค่ะเนาะมางวดนี้ได้ยินว่าน้องสกายฝันก็เลยฟ้าวเลยค่ะท่านผู้ชมตัวเลขเน้นๆของน้องสกายนี่ก็คือเจ็ดสี่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมกาให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของน้องสกายเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กาขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของน้องสกายเด้อค่ะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของน้องสกายค่ะเจ็ดสี่หนึ่งค่ะสองเก้าหนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ